โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มากับครอบครัว 360 นะครับผมเนี่ยก็วันนี้มากับน้อยเกมนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะไปขนปุ๋ยยูเรียครับผมไปส่งที่โรงงานผลิตใส่กระสอบนะทุกคนก็คือปุ๋ยที่เราจะเอาไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นปุ๋ยเม็ดนะทุกคนก็เอาไปส่งที่โรงงานปั๊มเข้ากระสอบเนาะเกมเนาะเขาเรียกแบบนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ไปอะไรนะไปแพ็ค
น่าจะใช่นะ
แพ็คนี่
ใช่เอาไปเทใส่เครื่องแพ็คนะครับผมวันนี้ก็ออกงานคู่ครับผม36ออกงานคู่ครับผมมีแต่คันหล่อๆครับอันนี้ก็ได้รถมาจากช่องวุฒิพงศ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆรถนะ นี่ครับผมก็โคตรสวยเลยอะครับทุกคนดูครับลายโคตรสวยอะสีเขียวอารามครับผมสีเขียวเหนียวซับนะฮะดูครับ แม่นี่เลยครับผมเจ้าของรถนะฮะนี่ครับผมโคตรสวยโคตรเท่อลังการงานสร้างนะครับผม คุณนายเกมครับคุณนายเกมพร้อมจะออกเดินทางยังครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นปุ๋ยกันก่อนเลยนะครับ
พร้อมเสมอถ้าเธอต้องการครับ
เย็ดเค เฟียวจัด
สักครู่เนี่ยเออพี่ไม้โอ้โหแต่รถพี่ไม้ไม่เจอขอบอ่ะแต่รถเราครับ
นี่
รถเราไม่มีแต่ครับทุกคนครับมั่นใจ
นี่ ไอ้เย็ดเค
รถผมแต่
น้อยเกมอิจฉาผมอะครับทุกคนน้อยเกมไม่มีแต่สามชาเหมือนผม
รถผม แต่รถผมมันมีทิฟฟี่ขยับได้แล้วพี่
เย็ดขิงว่าขิงกลับอะ
เข็ม อันนี้เข็มไม้ตรงเลยนะพี่ความเร็วตรงเลย
เฟียวจัด เฟียวจัดรถในเกมเฟียวจัดนะฮะ
แหลกมากนิดหน่อย แหลกบ้างบางคา
มาถึงก็ขึ้นก่อนเลยละกัน นี่ครับผมปุ๋ยยูเรียนะครับผม
รถเราครับโคตรหอนนะทุกคน
อะไรนะเกม
โบเราโคตรหอน
โอเคโบหอนด้วยโบอะไรนะโบลักสีดำโย่
ใช่พี่แต่พี่ดูดิมันนอนแล้วเนี่ยง่วงแล้วเนี่ย
<laughs> ไหนอะเอ้า
เลี้ยว
<laughs> โดยเกมทำอะไรนี่
แรงเกินพี่และเลี้ยวแรงเกิน
เย่คุณนายเกมขับรถคว่ำครับทุกคนดูรถหล่อครับแม่ แน่นอนจริงเลยครับคุณนายเกม
ผมก็พอดีว่าขับแรงไปหน่อยนะ
ดูเขาพุ่งมาครับผมเสียวไส้วับเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอด very good
ต่อคิวครับต่อคิวขึ้นปุ๋ย
รถเราเดินหอบด้วยครับทุกคน
แดง แดงอลามเลยนะพี่
ฟิวสุดยอดแล้วรถเราอ่ะ จัดตัวลูกก่อนนะครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็จินตนาการว่ามันมีเครื่องขึ้นแล้วกันนะครับผมอันนี้มันเป็นแบบว่ามันขึ้นอัตโนมัติครับทุกคนนะการจินตนาการเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมก็จินตนาการเอาแล้วกัน
มาโฮครับ เขาเรียกว่ามาโฮเวทมนต์
<laughs> อะไรนะ
เวทมนต์พี่มาโฮ
โอ้เวทมนต์นะครับ
ภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นคือเวทมนต์พี่
ใช้เวทมนต์ในการขึ้นปุ๋ยครับ สุดยอดปะล่ะ
มาโฮจี รอครับรอ
<laughs> จะเต็มแล้วนี่
ดูรถเรา โอ้รถเราโอ้ไป
นี่แต่สามชาติก็ลั่นครับดูมีไฟด้วยครับผมไฟกระพริบเท่ๆครับผม สวยจัดนะครับ เฮ้ยมีระบบไฟด้วยครับผมระบบไฟเฮ้ยมีไฟกระพริบด้วย
พี่มีไฟเบรกแบบพี่มีไฟเบรกแบบผมเปล่าพี่ดูพี่มีไฟเบรกแบบผมเปล่าพี่ดู
ไหน
เอ้ยพี่ดูพารถผมมา
เฮ้ย ถังแก๊สว่ะระวังชนถังแก๊สนั้นระเบิดเลยนะเนี่ย
ไม่ดูดิของผมมีไฟหวอด้วยอะ วิบวับวิบวับ
คุณรีบขึ้นเลยครับคุณนายเกม
เอาผมด้วยพี่
<laughs> แม่ โชว์ใหญ่เลยนะนี่เกมมีไฟวิ่งเปล่านี่
นี่ของผมก็มีนี่เออพี่
ไหนไปดูคุณนายเกมก่อน
ดูไฟเบรก
เร็วๆเลยครับคุณนายเกมเอา
นี่พี่ดูไฟเบรกผม
ทำอะไรนี่
จะให้พี่ดูไฟเบรกไงพี่
โอ้ ไหนขึ้นใกล้เต็มยังเนี่ยเฮ้ยจะเต็มแล้ว
ได้แล้วพี่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
จะเต็มแล้ว โอ้แม่งรถโคตรสวยว่ะ รถเราอะ
อ่า <laughs> ไม่อวยรถตัวเองครับทุกคน
<laughs> ไม่ใช่รถเรานะครับผมรถคุณวุฒิพงษ์นะฮะอันนี้
ทำไมไม่เป็นกลางครับทุกคน
สวยงาม สวยงามพระราม8นะครับ
ขึ้นช้าทุกคน มาพี่เต็มละ ฟังรถ ผมฟังรถผม
Let's go ครับผม Let's go Let's go ไปว่าอะไรเกม
Let's go ไปว่า go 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 ไปไปไป
ในเกมพี่ขายให้เกม 80,000 อ่ะไอ้รถคันนั้น นั่นน่ะรถที่
เอารถเทาเลยเหรอพี่
จอดอยู่ข้างกำแพงอ่ะ
รถเทาไอ้นี่เหรอหน้ายาว
ฮะ <laughs> เดี๋ยวแรงนะแบบว่าเป็นวัตถุโบราณได้นะแพงด้วย
จับวัตถุโบราณนะพี่คนแก่ชอบเล่นไฮโล
ใช่วัตถุโบราณ เลี้ยวซ้ายนะครับคุณนายเกมครับ ตามผมมาเลยนะครับทีนี้ ระวังหลงทางนะครับ
โอ้ยครับ
วิ่งเลนขวานะครับประเทศนี้ ฟิวไปได้เว้ยรถเราวิ่งได้320ครับทุกคนแรงมากนะครับผมรถใครก็สู้ไม่ได้อะ
พี่ไม้ผมขับไวไม่ได้พี่ เพราะผม
อะไรนะ
ถ้าขับไวแล้วเลี้ยวกระทันหันแล้วคว่ำ
โอ้พี่ก็เหมือนกันรถพี่ยิ่งคว่ำง่ายกว่าของเกมอีกอะ ไหนเกมมาอย่างนี้
รถเราโคตรหอนผมกำลังจะขึ้นแยกพี่
โอ้รถในเกมมาไม่ทันผมครับทุกคนรถในเกมมาแรง
ผมเรียกว่าเขาเรียกว่าขับแบบสมจริงครับพี่
นะ เยสขับแบบสมจริง
มันมีคำว่าสมมุติครับที่นี้
เช็ดเค
ทั้งที่เมื่อกี้ก็เพิ่งสมมุติไปครับ
เฟียวจัด
รถคว่ำเมื่อกี้
ใช่แล้วครับเมื่อกี้ยังตีลังกาคว่ำอยู่เลยครับแม่
เออ ไม่ไปไม่ลองแต่ทุกคนนั้นเราก็ไม่รู้ทางที่จะ
<laughs> รถผมแรงเนาะ แต่สามชาครับผมลั่นๆเลยฮะ
โอ้ยพี่โอ้ย เฮ้ยผมยกไปแล้วโผล่ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยชิบหายละชิบหายละฟืบอุ้ยรถดิฟโอ้โหยัดเข้ อุ้ย10 ล้อดิฟได้ครับทุกคน
ความนะครับ ความนะ
ตำนานฮะตำนาน10 ล้อดิฟ ตำนาน10 ล้อดิฟฮะ
ความนะพี่
โอ้
แล้วพี่ไหม
ย
พี่แกปิดเปิดไฟไม่ปิดเลยอะทุกคน
ปิดแล้วปิดแล้ว
แหลกมากพี่โอ้โหของผมแหลกเลยอ่ะ
<laughs>
ไอไอนะ
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาดิ
OBS แจ้งเตือนเลยพี่ ถ้าคลิปนี้น่าโอ้โหบอกเลยว่าจบเลยอะแล้วต้องทำใหม่คนเดียวพรุ่งนี้อะไม่ทันแน่นอนโอ้
นี่ไม่เน่าหรอก
OBS มันแจ้งเตือน OBS แจ้งเตือนอะไรไม่รู้พี่มันบอกว่า error อะไรสักอย่างเนี่ย
ชิบหายละ
แต่มันก็ยังอัดอยู่นะพี่เพราะมัน lag มั้งมันบอกว่า encoder อะไรสักอย่าง
มาเลยครับคุณนายเกมรีบๆมาเลยครับผมรถผมแรงนะผมไปไม่รอใครนะครับอันนี้
มาแล้ว
รถผมแรงมาก36มันต้องแรงอยู่แล้วครับน้องๆ เฮ้ยระวังโดด ฟึบโอ้โหรถผมโดดยกล้อเลยเคแรงว่ะ
พี่ไม้โดดดูแล้วแต่เรายังไม่โดดเลยทุกคน
โอ้โหแรงจัดนะฮะ
โอ้ยพี่ไม้เข้าไปแล้วพี่ไม้ไม่รอผมเลย
เฮ้ยหมาเห่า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 แน่
มาเห่ามาเห่ามาเห่าแม่
แน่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  ว่าแล้วเอาว่าแล้วว่าแล้วล่วง
ไปต่อแล้วพี่
แน่ล่วงเลย
ผมกำลังทำความเร็วไป
หมาเห่านี่มาเป็นเพลงเลยอ่ะหมาเห่าหมาเห่า
พี่มาขับมาขับมาขับไม่เหรอพี่
ไม่รู้อ่ะได้ยินว่าหมาเห่าหมาเห่าอ่ะหมาเห่าไว้ก่อนอ่ะ
จริงผมก็อ่านว่าหมาเห่าไม่แหลกมาก มันแหลกเอฟเฟกต์คนนี่แหละ
โอ้โหรถใหม่
ถ้าผมใช้โปรแกรมอัดคลิปอันไหนก็ไม่ดีอ่ะ
ควันดำ
รถผมเครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้อะใช้โปรแกรมอัดคลิปอะไรก็ไม่ดีอะใช้ไม่ได้เลยอะเดี๋ยวก็แหลกบ้างอะไรบ้าง
โอ้ยเกมตัวนี้เป็นเนินนะเกม
โอ้ชิวๆครับรถผมแรงอยู่แล้วก็ปีนเนินชันกว่านี้รถผมก็ยังปีนมาแล้วอ่ะ
อย่าทิ่มตูดผมนะ
โอ้ทิมแน่นอน
อย่านะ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 
เดี๋ยวไป
เอ้รถพี่แรงอยู่แล้ว
โอ้ขนาดผมเบร กกลางเนินแล้วเนี่ยยังชิวๆอ่ะ รถมันแรง
รถแรงนี่หว่า
ธรรมดาครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะครับถึงไม่ใช่รถตัวเองครับก็โม้ไว้ก่อนแหละ
เอาโว้โว้โว้โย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 
เราจะเสร็จโอ้
เอา
โอ้พี่ไม้ไปแล้วโอ้ทุกคน
เอา เอา เชี่ยเลย
A few moments later.
มันเห็นรถพี่คว่ำไงมันก็เลยโอ้โอโอ้โอเนี่ยเห็นไหม นั่นเห็นไหมโอ้โอ
โอ้โห เออ
เห็นเปล่า
พี่ไม้ไปไม่รอเราเลยทุกคนเดี๋ยวรถพี่ไม้
มันได้ยินเสียงรถพี่คว่ำไงมันก็เลยโอ้โอโอ้โอ
เดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถพี่ไม้คว่ำอีกแน่ทุกคนเราดูได้เลยครับทุกคน
เอ้ยไม่คว่ำรถพี่มาตรฐานระดับโลก
นี่โอ้แหลกแหลกแหลก ความแหลก
ด้านหลังนี้แหลกอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นี่เกมโรงงานมาอยู่ตรงเนี้ยเกมแต่ว่ามันไม่มีทางเข้าอ่ะเราต้องไปเข้าตรงนู้นอ่ะดูดิ
โหลด map ผมโหลด map ไม่ทันเครื่องผมโหลด map ไม่ทันเดี๋ยวพี่นำทางผมไปผมไปได้หมดพี่
เฮ้ยรถไฟสายไหนวะน่ะ
เอ้ย
อุบลโคราชอุบลกรุงเทพ ยีดรถไฟ
รถไฟสายแปดพี่
เดี๋ยวมีด้วยเหรอรถไฟสาย8
ผมมีแต่รถบัสสายแปดนะพี่นะ
ใช่
โอ้ พี่ไม้โค้งไปนู่นแล้ว
ถูกทางเปล่าวะเนี่ย
โอ้ โอ้โหโค้งหักศอกด้วย
มาถูกอยู่ครับมาถูกอยู่ครับ
เราขับข้างนอกไม่ได้เลยทุกคน
ไหนวะทางเข้า ดุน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 ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางเข้าอยู่ไหนวะ
นี่ไงพี่เลี้ยวขวาตรงนี้ได้ไหมพี่
ใช่เหรอเดี๋ยวพี่ดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะ
ใช่ไหมพี่
เอ้ยเราต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ใช่ใช่นี่เลี้ยวซ้ายเนี้ย
พี่ อ๋อเลี้ยวซ้าย
ปึ๊บโอ้โห ไปแล้วครับผม นี่เลี้ยวซ้ายมาตามพี่เลยแล้วก็เข้ามาตอนนี้ นี่เห็นไหม ใช่ปะวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดโรงงาน <laughs> ผิดซอยผิดซอย
พี่ไม้
<laughs> ผิดซอย โทษทีครับผม
พี่ไม้พาผมมาหลงครับทุกคน
ถอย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 
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
น่าเห็นไหมมันบอกเกมอ่ะ
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
น่าเห็นไหม
ผมต้องล็อกลูกถอย
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
อ๋อ
เอาแล้วครับผมเอาแล้วล็อกลูกไม่ได้ด้วย
ถอย
<laughs>
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ล็อกไม่ตรง มันต้องตรงอะนะ
เปิดไฟมาก่อน
อ่า
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ล็อกแล้ว
โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ไปทางไหนพี่ โอ้พี่ไม้แกเปิดไฟโอ้โห
มา
ทางเรานี่อยากจะระเบิดเลยทุกคน
<laughs>
เครื่องไม่ได้แหลกนะโปรแกรมมันแหลก
โทษโปรแกรมใช่ไหม
ใช่เป็นที่โปรแกรม CPU ผมน่าจะวิ่งตันแหละโปรแกรมเลยแหลก
นี่ไงเกม แต่ว่าทางเข้าไหนวะ
เราอยู่มุมมองภายนอกไม่ได้เลยทุกคน
เย่มาแล้ว นี่ในที่สุดเราก็มาถึงโรงงานสักทีครับผม แต่ว่าไม่ใช่อันนี้นะนู่นโรงงานด้านในครับผมเนี่ย เราต้องวิ่งผ่านโรงงานนี้ไปครับดู
เราตามต้องตาม
โอ้โห
รอยต้องตามรอยรถพี่ไม้นะครับทุกคน
ใช่แล้วครับผม
เพราะเราก็ไม่รู้ทางไหนเราเจอพี่ไม้ละ
มาเลยมาเลย มาแล้วเว้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 เปิดเปิด
พี่ไม้ไปนู่นแล้ว
แต่พี่จะเอาตัวแม่ขึ้นไปเทก่อน ไปเอาตัวแม่ไปเทก่อนอันนี้เป็นปุ๋ยนะครับผมนะ ส่งปุ๋ยมาครับผมอันนี้ เราเทใส่เครื่องนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะมีเครื่องดูดปุ๋ยขึ้นไปแพ็คใส่กระสอบครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาวิ่งงานตรงนี้นะทุกคนนะเราจะเอาไม่ใช่เดี๋ยวเราจะมาเอาปุ๋ยตรงนี้นะทุกคนนะแต่ว่าเป็นปุ๋ยแบบกระสอบนะทีนี้ก็ไปส่งตามบ้านลูกค้าตามไร่ตามนานะครับผม เราจะเอากระบะมานะครับผมเป็นกระบะคอกก็ได้นะครับ
ไม้จับกระบะมาขนต่อแล้วพี่คิดดูละกัน
น่าจะกระบะคอกแหละ ใช่ใช่
พี่ไม้กำลังถอยมาครับ มารับลูก
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เสียงถอยไม่ค่อยเป็นมิตร เสียงถอยไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่
รับลูกกลับบ้านเลย มารับลูกกลับบ้านเลย
ฟืบ เสียงถอยไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ อ๋อดัมโหลด ไหนอ่ะ เดี๋ยวลงไปดูหน่อยสิ โอ้
มาแล้วพี่เร็ว
ดูครับน้อยเกมมาแล้วครับผมโอ้รถหล่อเหมือนกันนะเนี่ยแหม
หล่ออยู่แล้วครับหล่อเหมือนคนขับด้วยอ่ะ
เช็ด
เสียงเครื่องก็ทำงานด้วย
นี่ครับกำลังใกล้จะหมดแล้วครับผมไปเดี๋ยวเราไปประจำที่กัน รถเราเดินหอบอะ เรียบร้อย ทางนี้ก็ออกได้เหมือนกันนะ
เอาละพี่ครับรถ
เดี๋ยวพี่จอดรอตรงนี้แล้วกันฟืบ ดับเครื่องก่อนเว้ยโอ้ รู้สึกว่าเปลืองน้ำมันครับผมติดเครื่องไว้ครับเครื่องเรามันเป็นเครื่อง remap มาเนาะ โรงงานผลิตปุ๋ยขนาดใหญ่ครับผมใหญ่ที่สุดในเมืองนี้แล้วนะฮะอันนี้ ดูครับ ดู
ไม่เขากำลังรีวิวอยู่เลยทุกคน
อันนี้ก็ สำหรับรถไฟครับผมนะ
ไปรับครับไปรับต่อลูกครับรับลูกมาเทต่อ
ดูครับน้อยเกมครับโอ้กำลังไปเอาลูกครับผมนะ
ท้ายตบด้วยรถผมอ่ะ คือแหลกมากทำไมในโปรแกรมมันแหลกแบบนี้อ่ะพี่แต่คือ ตอนที่เล่นไม่แหลกเลย
ไม่เหมาะสำหรับคนลืมพวกเช็ดเค
อะไรเหรอพี่
เดี๋ยวจ้าด <laughs> ดูมิชลินครับทุกคนดู <laughs> สุดยอดอ่ะ
อะไรพี่ เป็นยังไงอ่ะ
มิชลินมันห้อยตรงเตงตรงเตงกับไอ้ฝาท้ายอ่ะฝาท้ายตบด้วยอ่ะ
อ๋อฝาท้าย สมจริงนะพี่
คันนี้ฝาท้ายตบหรือเปล่าวะพี่ลืมดูเลยอ่ะคันเนี้ย
เออ เอาละครับพี่ปิดคลิปยังให้
อ่ะปิดเลยครับผม
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ